โอเค มาวีบ้าง
วันนี้
เมื่อกี้เล่นเงียบ
เมื่อกี้เนียนๆคลิปต่อเนื่องกันเลย
เอาผมลงวันละ3คลิป
วันละ3คลิปต่อเนื่องกันเลย
โคตรไก่อะ
ตัดไปเค้กตัดไปเค้ก
เออปาดหน้าใคร
จัวจัวจัว
จบ
จัวจัว
เก็บ1เก็บ2
เก็บ2แล้วกัน
เก็บ3เลย
โอ้โหสนุกเลยไม่ขึ้นอีกเนาะ
เฮ้ยผมบอกเลยมือผมยังปอกอะ
เฮ้ย
ปอกเด้ง
บอกดิ่ง อันนี้นารุสาอะไรครับเนี่ย
วีบัตเตอร์ครับ
อ๋อวีบัตเตอร์
5เอา 7นะเฮีย
7 ขอสูงกว่านี้หน่อย7 อ๋อเอ้ามา
7 เอ้า7คนละ7 20
ขอ20พื้นดิ โอ้17สุดว่าตัวเองสูงแล้วเจอเขาสูงกว่า
โดโร ไล่เปิดจบกันเปิด7 5 3ที่ติดชื่อ เวนคุชา1 2 9 7บอนโต
ฟูบอลโต หยิบฟรีด้วยตัวนี้
ว้าย
ไล่ตรงหยิบฟรีอีซีเทค
ไล่ตรงหยิบปีไอ้หยิบปี
เทค โดนบายทอ
อย่า
เย็นจัด
พันลาย
เฮ้ยครับจัว ไล่ผมจัว ด้านหลังได้ขึ้นชิว ขึ้นมือมาเลยจากนั้นเมื่อลงสนามครับผมตัวชาร์จ2ใบ
ใช่เลย
โอ้โหชิบหายละ
โอ้โห DCI เมื่อกี้
ขึ้นดีไซน์ตะกี้เลยเนี่ย คอเลยสกิลเปิด5 หา 3ไม่เจออะไร
โอ้แดมไหลเลยกู
ไม่
ไม่ได้อันต้องโซชาโซบาร์มั้งถึงจะบวก 5,000
ใช่เห็นโซบาร์โซชาร์จไม่นับ ไม่เป็นไร
โอ้ sorry
ยังไม่รีบ
มา
แบทเทิลเลย ตอนนี้เห็นโซบาร์ผมไม่เป็นไรอ่ะ8,000 โจมตี
แวนปล่อยก่อน
ไม่มี
เอ้ยฟอนไป
เฮ้ยผ่านเลย
ไล่ เลี้ยงข้าง
งูข้างเฮ้ยเฮือนข้างเลยเชิญ หมาตาย
ผ่านเอ้ยเป๋มาเอ้าไม่ใช่
เยี่ยจริงๆไม่ให้การเขาซะด้วยเอาไงดี
เกียร์สองคุณใช้เขาไงล่ะ
เป็นเลยคืออีกธนู ตีเลย 10,000
ปลากระเป้าชิบหายแล้ว
ห้าเยอะ แห่
5 บาท
วิ่งจั่วชาร์จ ไอ้จั่วอย่างนี้ได้อยู่ตีเลย10,000
ปล่อย
เป็นดิว
ปลากระเป้า
ตีโซบาเลยอะโซนเหลือๆ
ครับ
เฮ้ยผ่านเทิร์น มา
สตันออนเดอร์โดร
ไร ดราก้อนิก
ไลฟูวันโต
แอน ฟูวันโต
เอ็กเซลจัวบวกหมื่นด้วย
ลงมาบวก10,000
เปิด5 3
ขอป๊อกก่อนเขาจะแห่ได้เวฟที่ไม่สามารถคาดเดาได้
นี่แหละแจ็คกี้ช็อต
เจ็คกี้ช็อต
แจ็คไง
ขึ้นหนึ่งทิ้งหนึ่ง
ทิ้งเป็น ทิ้งอันนี้
อืม ตัววายเยอะจัดเลยคือแจ็คมาละ
แจ็คกี้ คอ
อืม
โอ้ โอ้
เอาละ
22
22 come on ไม่มี ไม่มี
เฮ้ยมาแล้วแวนควิด
ตกไหมไม่ตก แดมแรกไม่ตก
เริ่มแรกไม่ตกก็ไปเลย12สกิล
บายมือ
บายมือบาย จัว สกิลทิ้งมือหนึ่ง
เดี๋ยวหน้า
ไลท์ เอ็กเซล จัวแล้วหน้าบวกหมื่น
อืม
ก็เป็น22
ปล่อยเลย อือหือ
ยัสโซ
DCI จริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เริ่มไม่มั่นใจ
จัว นั่นสิครับ
เริ่มไม่มั่นใจ
ไปเลย ตุ่ม
สกิลไหมโซบาร์
โซบาร์
บายมือจั่ว
บาย จั่วก่อนค่อยบาย
แล้วก็ค่อยบายไม่ได้ของเล่น
บายโอเค บวกหมื่น
แต่ตัวนี้มันจะไม่ได้ลงฟูบอลนะ
แต่ว่าอันนี้
24
24
ตกไปเถอะ ฮิวไม่ได้พลังแวนการ์ด
22ได้เดียวเท่านั้น
มือก็ไม่มีอะไรกันเลยวะอ่ะเจอเข้า
ฮิวพลังเวท
ฮิวได้เลยนี่ คีออเวน
เอา
ยืนแข็งไหมยืน 30ฮะจบเทิร์นซะ
30เลยเหรอ อันนี้13
32
32อ่ะ สกิล โซบาร์ จั่ว
อืม
ไบนโอ้ยเฮียไม่น่าเลย
ใบ
แถวหลังแวน
ให้20เลยควิกชิล บุกมาในขนาดนี้อันนี้23
นี่เท่าไหร่นะ 13 23ไม่พอไม่เข้าอ่ะ
มาขนาดนี้จัว
แล้วก็จำไลท์แล้วก็หน้า
ไล่เลยสัตว์ไร้โลกเทวะเฟนริว
โอ้ยสัตว์เทวะ
สัตว์เทวะ เอาละจากนั้น ลงมาโซบาสหนึ่ง
วรากัน ยิงไหน
อม เฮ้ยดูถอดโซดีก่อนจะได้รู้ว่าอะไร โอเคดูละ ถอดโซไปนี้ ยังไม่ต้องกดเทคหรอก เทคมันกดดับเบิลมันจะคือมากกว่า
ขี้ดิน
ลงมาสกิลหลอน2
ใช่
1ใบเข้าโซน1ใบที่เดิม
มาแล้ววารากัน
แล้วกัน เทคเวนโซบาสหนึ่ง เสิร์ช หนึ่งใบได้มากกว่าค้นหาที่มีเกียรติโทเท่ากับการที่โซบาสคาคอร์สความสามารถนี้ โซบาสเกียรติอะไรดี
โซบาเกตหนึ่งครับคอแม่มดกบ
เฮ้ย น่าสนใจ โซบัสเกียรหนึ่ง
ตัดเสร็จผมอะ2ใบ
จ่ายโชโซสามไม่เป็นไรหรอกโซมันเหลือๆอยู่แล้ว
อ้าวไม่เอาจริง
เอาจริงอะ โซมันเหลือๆอยู่แล้ว
ปาปาปาปักเป้า
ปอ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  เฮ้ยผิดตัวแม่งไอ้ผมรับไปละ
เข้าไปริวโชว์
โซบัสสาม
ดูเกรดดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้เดือนต่อไปด้วย
ใช่ ศูนย์ไม่ค่อยได้ใช้หรอกโอเคเปิดท็อปกี่ใบนะห้าใบสี่
4ใบ
โห
โอ้ยดับเบิลดอ
พีจีสองลูก
ผมเอา PG อันนี้ แล้วก็ PG ครับ
เอาละแบทเทิลเฟสเลยวรรณกรรมไปเลย2-3
เอา3เลย
อ๋อข้าง
คลั่งจัด คลั่งไคล้ เท่าไหร่
อันนี้
15 20
15 ใช่ ยูนิต
เมื่อแวนตีมันจะบวก5,000ให้แวนด้วยมัน
ไม่ให้ตัวมันเองด้วยให้แวนแต่ตัวมันเองคนละ5,000
งั้นวรรณการปล่อย
โอเค วิ่งหลอนหนึ่งใบเข้าโซ หนึ่งใบใต้กอง หนึ่งใบไว้ที่เดิม
วางท็อป เอาละ
แวนตีโซบาสหนึ่ง ไปคอมาบาสหนึ่ง
กดเทควรรณกันไหม
กดเทคเลยโซบาสหนึ่ง บึ้มตัวหนึ่ง
ตัวไหน
ถามอะไรง่ายๆอ๋อ
บ้า
อันนี้จะบวกอีก5,000เป็น28
28นะ
200
ผีใจแข็ง
ไม่มีเหมือนเดิม
เอาคุณเลี้ยงไว้นี่
ตีเลย23
23ขอแค่ 15,000 เท่านั้นแต่ไม่มีให้ความมืดเลย
ใช่แล้ว วิ่งหลอน นี่20ผ่านเธอเลย
สตองอองตูตรู
ไร
แหวงคุย
เชอร์ธรรมดามาละโอ้โห
เอ็กเซล จูไพร
ใครก็จะแบบโดนจั่ว
วะ ข้อดิข้อดิ
โอ้ยโอ้ย
ไม่อยากเสียมือเลย มีนกไหม ไม่มีนกเลย
บาสบาย
ไปละ ไปใบมือคนละใบ บอร์ดอย่างกว้าง
บายเฟลิวเลยอะ
แล้วก็ จะจบละ ตีไม่เข้าอยู่ดีอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบู
เฮ้ยเพราะมีตัวบูทแน่เลย
รับทิกไว้รับทิกไม่ต้องรับนั่นแหละ แบทเทิล
อือฮึ
22
ไม่ป้องกัน
ใบครบ 3ใบอ่ะ
ไม่ป้องกันเลย
ไม่ป้องกันนะ
อือฮึ ชูบอล
นก
ออแวน
อะไรคิ
คิ
ออแวนเป็น23
ใช่แล้ว
24เข้าบาส
ได้ตีเข้า
จั่ว ใบน24เท่าเดิมแหละทิ้งมือหนึ่ง
Excel
เซล
สนามอย่างกว้าง
เอ็กเซลจั่วแล้วก็
ไม่มีอะไร
แค่นั้นแหละมันไม่ใช่จีจี
เทคเลย ฮิวนี่ไง
เฮ้ย
ออเวน
ตกเวอร์ไปแล้ว
แน่นอนเพราะว่า ตาหน้าจะไม่ตกแล้ว
ชิบหายแล้ว
มันคนตีมเลยสิ
นั่นเป็นหน้าหมด
หน้าแบบ
22 27ได้หนึ่ง
5,000 มิตรเป็น38ยา24
ไม่ฟ้นวะ
อย่าฟอนก็พอ
ตีตายจั่ว
ผ่านมือแล้ว
แล้วก็ตีตายจั่ว
ผ่านเลยเหรอ
อันเลย
มันต้องบายมือตัวเองด้วยหรือเปล่าถ้ามันจั่ว
มันบอกว่าเมื่อตีเสร็จรีไทายจั่วแล้วก็บายมือในสภาพหงายเป็นคอร์สเอ้ยบายมือในสภาพหงายเป็นคอร์สแล้วก็เพื่อรีไทายแถวหน้าแล้วก็บาย เอ้ยเลือกเลยการแถวหน้าคู่แข่งบายคือมันเป็นคอร์สอ่ะมันไม่กดได้
อ๋อไม่กดได้เก่งเกิน
ตีจั่วได้
เอาละอันตาผมละ stand draw ไม่มีอะไร ดูโซสิ
เดี๋ยวก็ กลับไล่รังเดิม
ยังเหลืออยู่เหรอ ไม่เหลือไปหนึ่ง โซบะเกสาม
เหลือวรรณกันไว้หนึ่งเหรอ
มันจะเหลือไปหนึ่ง เท่าที่นับดูนะ หนึ่งสอง ไม่ถือนับผิดวะไอ้นี่ไงเหลือไปหนึ่งวันกัน
เฮ้ย บอกแล้ว
ยังเหลืออยู่เว้ย ขึ้นมือเลย ขอ จะทำอะไรได้ต่อ พลังห้ามเขา
จีการ์ดครับกิฟฟอนยิงแม่ง
เฮ้ย เป็นริวก็ได้ ทิ้งมือหนึ่ง ดูโซนสิ ได้อยู่ ไปอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย
ได้อยู่เท่าที่นับ
3ใบ เฮ้ยฮิวฟอนต์ฟอนต์ดออุ้ย
เอ้ย สามวิ่งสามทิกเอาละคุณโดนผมละ
3 ทิก อ๋องั้นก็คอ
คุณโดนทิกเก คอยครับ ถูก เจอผมเตรียมเกมเพจใส่คุณ ตัวนี้เห็นโซบัสบวก5
ยี่กูโดนโม่สับ
เอาละไปเทิร์นเลย อ๋อควร23
27
ตีเสร็จวิ่ง ตอน3เอาละ
ปาปาปาปะปา
เป็นการ์ดโจมตีเลยบูทสกิลโซบัส คอบัสหนึ่ง10 20บวก10,000 30บวกอีก5,000 35,000
พีจี
วิ่งได้อ๋อค่ะ อ๋อนี่เหมือนเดิมไหนๆก็โยนนี่แล้ว
อืม
ตีเลย26 46
46เลยเหรอ
3คริ46 3เชี่ยหรือมือไปหนึ่งไม่ตายหรอ
47
น่าจะฟูลบอลแน่เลยตีเลย
ตีไหน
ตีกลางกันแหละตีตัวเองแล้วค่อยคุย
น็อก
ตีเสร็จวิ่ง ดูสาม นิสโต แปะแปะผ่านเลย
ถ้าเดินดอก
เก็บฟูลบอลตัวมาอยู่ใช่ไหมล่ะ
คาร์บานหนึ่ง ใบมือคนละใบใบเท่านั้น
นก
นก โอ้โหนกหายจริงนะเนี่ยแบบ นกไม่ขึ้น
มีใบเดียวเนาะ
กระหน้าบงมือแล้วก็
โอ้โห แล้วก็เป็นตีก่อนได้
22 27
ใบเดียว
ไม่เจอ
ไม่เจอ
แจ็คกี้27
สิบไหม
มามือ
จั่ว
จั่ว
เทคเลย พี่จี
ยาโซจัว
นิดเดียวละ
เออมีนกอีกใบ
โหกองเลย2ใบ
คุณโมเก่งจัง
โม่เก่งจัดโม่ฮะ
โมทิ้ง เออ
เขาเรียกว่าค่าทางอ้อมไงความสามารถค่าทางอ้อม
ใช่แล้ว
โม่ที่เกลือหมดเลย
โอเคก็จบไปแล้ว
จบไปแล้ว แพ้กันหรอ
เฮ้ยปันใหญ่ปันสูงเลย
ขึ้นไม่ค่อยขึ้น